เขาขึ้นเขาขึ้นเขา
ต้องหนีแบบขั้นเทพพี่ก้าว
ขึ้นเขา
เฮ้ย
อุ้ยตีลังกาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมรถระเบิดเอ้า
Surprise, motherfucker.
ชิบหายแล้วติดต้นไม้ เดี๋ยวแล้ว ทำไงแล้วเนี่ยอีเนี่ยเดียวแล้ว ลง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 
เออ เออ
ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับKaoGamer กับเกม Grand Theft Auto 5 นะครับในโหมดออนไลน์เราจะมาเล่น Heist กันนะครับ Heist ที่ 2 นะครับตอนนี้ The Prison Break นะครับ อะไรวะ ชื่อภาษาไทยมันชื่ออะไรวะ แผนลับแหกคุกนรก
แหกคุกนรกเอือ
ไป Here we go ตอนนี้เราจะไปทำภารกิจต่อไปคือ ปล้นรถ <coughs> ปล้น
ทรชน
รถที่อะไรอ่ะปล้นรถอะไรวะ
ทรชน
รถ เขาเรียก
รถขอโทษครับ
รถขนนักโทษใช่ใช่รถขนนักโทษ
อ่าครับผม
เตรียมตัวเตรียมตัว
รถขนนักขอโทษ
ขอโทษ
เออ
เอาละครับ
เออ
เดี๋ยว prison break bus นะครับ
โอ้มี quest เยอะแยะมากมาย
เอาอันที่2กันแล้วกันนะโอเค เอาละครับผมเอาละครับผมเอาละเป็นหาไปเลย
ไม่ใช่อิซุกะไม่ใช่อิซุกะเกือบกดและเอือ
เอาล้มล้ม
Party member
มาแล้ว
เอาเลยเข้าเลยครับเข้าเลย
ครับผม
ผมครับ
โอเคเรียบร้อยครับเข้าเรียบร้อย เตรียม accept accepted accepted joining 1คน joining 2คน เหลืออีกคนหนึ่งครับ โอเค here we go
มาแล้ว
ไป ต่อได้เลย
แอนสัก200,000ละกันนะไม่เอา200
ไปนะครับตอนนี้
200,000เลยเหรอ
200,000เลย
พอไหมด้วย
เต็มที่มันก็ได้แค่ประมาณ100,000นึงนั่นแหละ ภารกิจนี้เท่าไหร่ 500,000เนี่ย
เฮ้ย 500,000เหรอ
ไป เราต้องแต่งชุดเป็นแนวนี่หน่อย แนวไหนดีวะแนวนี้ดีวะ
แมวพระเอก
พระเอกสุดหล่อนี่
นี่หน้ากากนี่หน้ากากเราเองเนี่ยว้าวโคตรหล่อ หล่ออย่าบอกใคร
นี่เลย ต้องสีเทาสีเทา
ตอนต้นค้า
นี่สีเทา เอาไอ้นี่ไปดีกว่า เหมือนเดิม
ผมเรียบร้อย
เอารถ คุรามะไปคุรามะคุรามะโอเค
คุราม่าป่ะ
คุรามะคุรามะ เอาคุรามะคุรามะ ภาษาญี่ปุ่นไง
ต้องแต่งตัวให้มัน
คุรามะ คุรามะ
โคโดโม
คุรามะ
โคโดโม
โคโดโมะ
คุรามะคุรามะ ไป here we go let's go yeah
คุณย่าได้สอนไว้ว่าภารกิจนี้มันง่ายๆมาก
ไปคันนี้เอาคันนู้นนี่หว่าผิดคันผิดคัน
คันไหน
ผิดคันผิดคัน ผิดคันผิดคัน
มีคันผมด้วยนะลืม
ไปขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ๆพี่ผมตามหลังเอง
ครับผมมังกร
มาเร็วน้องกรเร็ว
ผมตามหลังเอง เดี๋ยวผมตามหลังเองไปเลย
ไปก็ได้ง่ายๆไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วไว ไวไวไว
เฮ้ยขึ้นทางนี้ดีกว่า
เร็วสิเว้ย
เอา ดีแล้ว
เร็วดิอย่าลีลาดิ ไป
อเล็กซานเดอร์ใช่ไหมพี่ที่พี่เจอรี่เขาด่า
อเล็กซานเดอร์ไม่ใช่อะตอมอะตอมชื่ออะตอมอะไรสักอย่างไงอะตอมอเล็กเอ็มซี
อะตอม SMC อย่างนี้ชื่ออะไรวะ
ก็อายุประมาณกรนี่แหละมั้ง แต่มัน
เสียงเด็กๆเลย
เป็นเหมือนเด็กดื้อไปหน่อยอะ <coughs> เด็กดื้อดื้อจนแบบว่า ไม่เห็นหัวเราเลยอะ
โอ้สกิป4,000
คลิป 4,000 ไม่เอาครับวิ่งอย่างเดียวตอนนี้ วิ่งอย่างเดียวครับ
ผมไม่รู้จักมันอะ
ดีแล้วไม่รู้จักก็ดีแล้ว
รู้จักแต่อานินโยแค่นี้แหละ
อ๋ออันนิโยรู้จักอยู่อันนิโยนี่นิสัยดีอยู่
อันนี้ตัวผมเองครับอยากจะเอามาเล่นจริงๆใจจะขาดแล้วเด็ก
มันไม่เอามาเล่นนะจำโซเชียลคลับไม่ได้เหรอ
จำ ไม่ได้ครับ จำและไอดีรหัสเองไม่ได้
Yeah <coughs>
ต้องปรับเป็น first person ครับใครนั่งหลังเอาปืนกันจ่อ
อ๋อปรับเพิ่ม person บ้างดีกว่าว้าว fuck you bitch
โอ้ไม่
yeah
กระจกไม่นิดเดียว
โอ้ย
yeah here we go เฮ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาไปมุมมองเดินดีกว่ามองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นนะโอ้ยรถมันแคบี่เกิน
<laughs> พ มองไม่เห็นมันแคบเกิน เอาละใกล้ถึงแล้ว ที่เก่าเล้าไก่เลย
ใจถึง
ใส่หน้ากากก่อน
ใส่หน้ากากแล้ว
เอ๋ได้เวลาใส่หน้ากากแล้ว
เอ้ยใส่หน้ากากวะเอ้ยลืมใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากากแบบเท่
ไป Steal the Prison bus
มีใครจะระเบิดเฮลิคอปเตอร์ไหม
เตรียมระเบิดเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยทำไมเฮลิคอปเตอร์มาไวจังวะ
อ๋อ
ผมว่าผมยิงไม่แม่นอะ
เอาไอ้นั่นเลย Target RPG อ่ะ
ไม่มีอ่ะเอ้ยไม่ใช่ลูกกระสุนหมดที่ผิด
เดี๋ยวพี่ sniper กันนะเฮ้ยเลย
เดี๋ยวผมยิงฮอเองก็ได้
รู้สึกผมจะมีอยู่นะ
เดี๋ยวผมฮอเองก็ได้
ตอบได้
เอ๊
ลงเลยไหมครับ
ลงเลยลงเลย
ยิงให้ก็ได้
เดี๋ยวพี่ยิงเองก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเพิ่งนะไอฮอผมจัดเอง
มายังวะ ยิงฮอก่อนเลยก็ได้
โอเคพอจัดได้ละพี่จะได้ไม่ต้องยุ่ง
โอเคโอเค
มาแล้วยังเอ่ย
นิ่ง
มาแล้ว
ฮ
มาแล้ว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  ติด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  เฮ้ยไม่มาทีวะ
เฮ้ยมีแต่ฮอมาไอฮอจากฮอ
ยิงฮอเลยยิงฮอเลย มาแล้ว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 โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
เรียบร้อยโดนคนนึงเรียบร้อย
เฮ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วไม่โดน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 เฮ้ยอย่าชน
เฮ้ยเลย
ไปแล้ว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 ไปไปแล้วยิงมันนี่ยิงมันนี่ ตามตูนนั่งไปเร็วโอ้ ชนตลอดเลย
อย่าเข้าเลยเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วเราภารกิจนี้เราต้องนานหน่อยเร็วเร็วเร็วตามไปตามไป
ขับไปขับเลยขับ เดี๋ยวเนี่ยด้านหน้า
เอาฮอกันเลยดีกว่าเอาฮอกันเลย เอาฮอกันเลยเอาฮอกันเลย ยิงมาเลย
นี่ต้องเอาปืนนี้ไปแดก
คอยขับไว้คอยขับไว้คอยขับไว้ เดี๋ยวเอาไอ้นั่นก่อนเอารถก่อนเอารถก่อน
นี่เอาปืนนี่ไปกิน
โอ้โหถึงไหมเนี่ย
แฟร์กัน
ถึงไหมเนี่ย
ถึงไหมเนี่ย
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เร็วข้างหน้าข้างหน้าอีกนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ย
รถ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งเชียร์ไปก่อนวิ่งเชียร์ไปก่อนเดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง
นะ
ผม
ตายแล้วตายแล้วไปก่อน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 
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เอาเฮลิคอปเตอร์ให้ร่วงก่อน
โอเคต้องเอา
เอาเฮลิคอปเตอร์ไปก่อน
จะล่วงได้ไงอยู่บนรถอะ
วิ่งไปเรื่อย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  เอาเฮลิคอปเตอร์ให้ร่วงก่อน
เอาแม่งเลยพี่
เราจะวิ่งหนีเฮลิคอปเตอร์ทำไมแล้ว
ตามตูดมาเต็มเลย
วิ่งหนีเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม เอาเฮลิคอปเตอร์ไปไหนวะ
โอ้รถคันนี้มันคว่ำ
ฮอหายไปแล้วอะ
ยังมันยังบินมันยังบิน
อยู่นู่น
มันบินต่ำ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว ไปเลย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 จอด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  พี่ลงเองพี่ลงเอง ยิงก่อนยิงก่อน
พี่ลงใช่ไหม
ตำรวจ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 ยิงก่อนตำรวจยิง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 
ขับแล้วขับแล้วขับแล้ว
ยิงตำรวจก่อนยิงตำรวจก่อนยิงตำรวจก่อน ขับไปเลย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 
ขับขับขับ
ขับเอง
โอเค ขึ้นรถดิขึ้นรถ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 ไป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  ไปเลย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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่ต้องหนีหนีทำไมเล่าตามรถไปดิ
บอกให้หนีตำรวจก่อนนะครับ
ตามเอาเฟิร์สไปตาม
ตามรถตำรวจไปก่อน คอยชนตำรวจให้เฉย ขอรถคอยรถตำรวจข้างหน้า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 
ไปหลังใช่ไหม
ต้องเทพ
ไปเร็ว ตามรถไป
ข้างหน้า
เราต้องช่วยเราต้องช่วยคุ้มกันเราต้องช่วยคุ้มกันกัน
ยิงมันยิงมัน ยิงไม่ได้ว่ะ ก็จะ
ไปเลยน้องไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการเองข้างหลังอ่ะ
ครับผม
กำลังเคลียร์ให้อยู่กำลังเคลียร์อยู่ใจเย็น กำลังเคลียร์ให้อยู่ ยาแม่งแตกยังวิ่งได้กันนะ เทพจังว่ารถมัน ข้างหน้าคงไม่มีตำรวจแล้วมั้ง
จ้ามีทางเดียวแล้วพี่เราต้องหันหลังเราไปยิง
การเลย ถอยหลังยิงเลยเออนั่นแหละเยี่ยมมาก มาจะรถลงมาจากรถ
อุ้ย
ลงมาจากรถเลย ยิงไปเลย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปมันยังไม่ตายยังไม่ตาย ยิงไม่ระเบิดไปเลย
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
โอ้โหโอ้โหพูด double kill ต้นมันเลยพี่
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป แม่งเยอะจังวะ
มันจะบอกว่าโอ้โหมันบอกไม่ถูกเลยโอ้โห พี่ก้าวเราอยู่ในหนังเรื่องอะไรวะเนี่ยโคตรมันเลย
ยิงยิงยิงข้างหน้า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  ตามตูดไปตามตูดไป
ครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวครับเรียบร้อยพี่
จัดการแม่งดิไปเลย
โอ้
เล่นอะไรอยู่พี่โบ
หมุนเลยหมุนเลยยิงเลย
โอเคพี่มันต้องหันหลังพี่จริง
ๆข้างหน้ามันมีอยู่วะวะ ดูดิดูดิดูดิข้างหน้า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 
มี
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
คอย
ยิงคอยยิงข้างหน้าไว้คอยยิงข้างหน้าไว้ ข้างหลังพี่เคลียร์เองเอาเลสกันติดเน็ตไทยเฉยเลย
เออเหมือนกัน
เข้าแล้วเฮ้ยเหมือนกันโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
ชนเลย ยิงคนขับก็ได้แล้ว
ต้องยิงที่ล้อมันต้องยิงที่ล้อมันยิงที่ล้อมัน ไปยิงที่ล้อมันให้มันตามได้ปล่อยมันตามไป
ข้างหน้ามีอยู่พี่
Lost the cop Lost the cop
ขึ้นเขาเลยขึ้นเขา
Lost the cop Lost the cop ยิงเข้าไป ยิงที่ล้อมัน
ยิงให้หมด
ยิงที่ล้อมัน
ขึ้นเขาวะขึ้นเขาขึ้นเขา
ยิงที่ล้อมัน
นี่เล่นภารกิจกันอยู่ครับ
เฮ้ยไปทางนู้นดิ
เล่นต้นแบงค์อยู่อะ
ไปทางนู้นดิตกน้ำแล้วนะ
พี่โบเล่นอยู่ด้วยปะเนี่ย
เล่น
สี่คน เล่นกันครบหรือเปล่าในห้อง
ยิงมึงเลยยิงมึงเลยเออชนแม่งเลยโอ้ยลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว เบียดไว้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  เบียดไว้เบียดไว้
ชนเลย
ไปเลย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 ไปก่อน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 เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
คน
ข้างหน้ามันมี ข้างหน้ามันมีข้างหน้ามัน
ชนแม่งเลยเออนั่นแหละกระเด็นไปเลย
ออกเข้ามา
speed ไม่โคตรโหด
วิ่งไปก่อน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 
กระสุนจะหมดอยู่แล้วเหลือ30 นัด
กระสุนพี่มีเป็นพันเว้ยน้องกลัวโอ้ยชนกระเด็นเลย
เป็นคน
ชนคนกระเด็นเลย
คนนี่บินเลย
ไป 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 ไปแล้วแหกโค้งไปแล้วแหกโค้งตรงสะพานไปแล้ว ยิงเลย
เออ ไอ้ข้างล่างมันต้องเอาอย่างนี้
โถนนั่งเลยเออนั่นแหละพุ่งลงน้ำไปแล้วมั้งเนี่ย ลุยต่อลุยต่อ
วาย
ตกใจนึกว่าหลุด
ลุยต่อลุยต่อ เอาลงน้ำไปแล้ว
มึงโดนหนักแล้วเว้ย
เฮ้ยข้างหน้า
ยิงยิง
ยิงดิ
แต่หน้าไป
ยิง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 เข้าไปนั่นแหละเยี่ยม
ระเบิดระเบิดระเบิดแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีกคันนึงข้างหน้าอีกคันนึงเฮ้ย
ยิงยิงยิง
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงเอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอา เอา ช่วยช่วย
อีกคนได้เอา
ตามตัวนั้นไปตามตัวนั้นไป ตัวนั้นไป
ชนมันชนมันเออ
นู่นนู่นนู่นลงไปเลย
เออลงไป
แต่ไม่แกขึ้นมาหรอกนี่ มันดีว่ะ
ยิงแม่งเลย
เล่นเหมือนหนัง เฮ้ยพี่เราไม่ต้องขึ้นหรอกรอให้พวกเขาหนีไปก่อนปะ
เราก็คอยยิงอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เพราะว่าตำรวจมันไม่ตามแล้วไง
นี่นะยิงแม่งเลยเราต้องลอดเดอะคอปเหมือนกันนะไม่ใช่ ไอ้นั่น
เออต้อง
เราต้องหนีทั้งคู่ไง
แต่เราต้องหนีเหมือนกัน
แต่เราก็ยิงไม่อยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหนีได้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละรอข้างบนหายก่อน ถ้าข้างบนหายก็บอกแล้วกันตำรวจแม่งเยอะชิบหายเลย
โอ้ โห
ตำรวจแม่งคนเยอะเลย
<laughs> ยิงไม่ตีหาแล้วเนี่ย
มากันเยอะจังวะ ข้างบนถ้าข้างบนรอดแล้วบอกกันนะ
เอาตรงเลยมั้งเนี่ย
เยอะ
ไอ้แม็กไอ้ไม่ตรงอยู่อะคือตอบ
กลับไปลุยมันเลยพี่ก้าว
เฮ้ยมัน วิ่งกันฝั่งนู้นแล้วเว้ย
ไอ้ดาวแล้วก็พิมพ์ เอ้ยเราก็ตกน้ำ
โอ๊ย
<coughs> ข้างบนหายยังข้างบนหายยัง
ไอ้เฟิร์สเข้าใหม่แล้ว
อ้าวเลดกันเล็บ
เดี๋ยวเข้าใหม่นะ
โอ้ย
โอ้
แฉะ
ไปทางนู้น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 อย่าขึ้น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 ไปข้างหน้าไปนู้น
ย อากา
ครับ
ผ่านยังผ่านยัง
โอเคเราคนแล้วเดี๋ยวเล่าครับ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นผ่านยัง
มัน รอเพื่อนให้นั่นครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้ไปเลยน้องกรณ์ ขับหนี
หนีแล้วจ้า
อย่าให้มิดเลย
ขับหนีให้ไวที่สุด
ได้เลยพูดมานี้จัดไป
ไป ยิงทำแม่งก่อน <laughs> ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
ต้องหนีแบบขั้นเทพพี่ก้าว
ขึ้นเขา
เฮ้ย
อุ้ยตีลังกาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าโดนรถระเบิดเอ้า
ติดต้นไม้
ทิพหายแล้วติดต้นไม้ <laughs> เหี้ยแล้ว ทำไงแล้วเนี่ยอีเนี่ยเหี้ยแล้ว ลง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 
เออ เออ
ไปเร็ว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 
ใต้เนี่ย
ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาไปเรื่อยขึ้นเขาไปเรื่อย โย
โอ้
้ I believe I can fly <laughs> โอ้
โคตรบาดเสียว
โอ้ย
ไกลหายแล้วไปไกลหายแล้วเว้ย
เหนื่อยเลย โอ้ย
เอาซะเราเหนื่อยเลยทีเดียว
โอ้ย
โอ้ย
เจ๊ก็ซึ้งไปเยอะแล้ว
เย้เยี่ยมมาก ขับรถได้เยี่ยมมาก
ดูรอยครูดิ ดูรอยครูดิโอ้ ไปเพิ่มประมาณ เมื่อกี้ไปติดต้นไม้ได้ไงวะ
<laughs> ติดต้นไม้ อย่างเทพเลย
ติดต้นไม้อะ
ตำรวจมันไม่หายกับวะเนี่ย
เมื่อกี้
พอได้แล้ว
รอบ้างนะครับ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
พอแล้วพอแล้วไปไปไป drop off แล้ว drop off แล้ว
เอ้ยหาย แล้วหายแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวเราต้องตามหลังรถไป
โอเคผมขับรถไปส่งกันนะครับ
โอเควิ่งไปเลยเราก็ตามไปนั่นแหละเราก็ตามไปเรื่อยๆตามรถไปเรื่อยๆนั่นแหละ
โอเค เคลียร์
คอยตามรถไปเรื่อยไม่ใช่รถเราระเบิดตูมตามขึ้นมานะซวยเลย
หัวระเบิดก็แย่แล้วเราพุ่งก่อ
ไป go
รถทุ่งก่อขนาดนี้แล้ว
ไปรอรถก่อนรอรถก่อนรอรถก่อนรอรถมาถึงเฮ
โอ้
เฮ้ย
้ย เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงข้างอย่าล่วงข้างอย่าระเบิด
เฮ้ย โคตรน่ากลัว
เฮ้ยคนเต็มเลยเว้ย คนเต็มเลยเว้ย คนเต็มเลยทำอะไรกันอ่ะ จอดก่อนจอดก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออโอ้ยรอเลย ว้าว
รอรอรอ
ผมนี่ดูดบุหรี่รอเลย
รอรถมาก่อน ระวังประตูนี่น้อง มาพี่ขับเองดีกว่า มารอรถรอรถเร็วรอรถ
เมื่อกี้ผมพาเล่นไง
รอรอรถรอรอ รอรถรอรถ
พี่เปิ้ลเป็นการขับเมื่อกี้จะสนุกใช่ไหม
อืมน่ากลัวมากเลยอะ
เกือบพังเลยอะเราเป็นรถธรรมดาที่พังหมดเลยเนี่ย
โอ้
ไป go
ไม่ได้
ยธรรมดานี่ผมตายหมดแล้วอ่ะ
รถทุ่งเกาะไง
ตีลังกาห้าตลบติดต้นไม้อีกนะ
ตีลังกาห้าตลบเลยทีเดียว ไป go
Let's go
จอดรอตรงร่มไม้ก่อน <laughs> เราเป็นกราวทีมเราต้อง ตามอันนี้ไป ตามรถไป ตามรถไป เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อน เคลียร์ทางก่อน เฮ้ยชนแม่งเลย <laughs> เคลียร์ทางก่อน
โอ้โหดูคน
เฮ้ยยังไม่ตายด้วยดูดิ
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
<laughs> ยังไม่ตายด้วย ยังวิ่งต่ออีกดูดิ
นี่คนเปล่าวะ ใช่คนไหมนะ
ไอ้ใครมาไปนั่งอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
โอ้โห
ใครไปนอนตายตรงนั้นวะน่ะ นั่นน่ะนักโทษตายตรงนั้นวะน่ะตรงนี้นั่นหลับอยู่นั่นน่ะ
โอ้คนหนี
เออ
หลับอยู่นั่นน่ะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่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 จอดก่อนจอดก่อนจอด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 
ระวัง
ครับผม
จอด ไปขึ้น
เอ้ยใครนอนตายแล้วเนี่ย
รถนี่ดีกว่า
ตัวนี้ผ่านด่านคุกยังอ่ะ
นี่ขึ้นรถนี่ดีกว่าไป เอาละ
รอด้วย
หาขึ้นมาเลย
รอด้วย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 
ก็
ฮะ
เฮ้ย
นี่ผ่านด่านคุกยัง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรนะ
ผ่านด่านคุกยังอ่ะปนแบงค์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยัง
อ๋อ ยังไม่เล่นต่อเลย
ไปแล้วครับไปเลย
ไป
นี่เล่นอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ย
ไม่อันนี้คือก่อนก่อนไป
อ้าวเชียร์ตำรวจติดเฉยเลย ไม่เป็นไรวิ่งไปเรื่อยๆนั่นแหละตำรวจไม่มาหรอกตำรวจมาก็วิ่งหลบก้าวเดียวเอง
คุณย่าสอนด้วยว่าการยืนอยู่บนรถบัสนั้นมันไม่มีทางตกแน่ๆ
เฮ้ยใครอยู่อ่ะ
<laughs> เออ อ๋อ
เอออย่างกัน
ย่อ
ข้างหน้ามีตำรวจ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถอยหลังถอยหลังถอย
กำ
แล้ว
หลังถอยหลัง
งานเข้าแล้วเนี่ย
ถอยหลัง
เฮ้ยสองดาวแล้ว หายเราเพิ่งเกาะเรา
เอาไปสองดาวอ่ะ
โยโยโย
ไปเลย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 
เราเพิ่งเกาะเรา
ทำไมผมเห็นติดดาวเลยวะ
ไปไปไป
คนน้องกรตายวะที่เหมือนนั้นนะ
โอ้โห
เอาเลย
รถไฟมา
วิ่งไปฝั่งนู้นก่อนวิ่งไปฝั่งนู้นก่อน
หรือเปล่า
เอ้ยกำ
ไปเลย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 
ไปฝั่งนู้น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  เอาติดหินอีก
ติดหินอีกโอ้
เอาชิบหายแล้วติดหินอีก
ย
ลงเร็วๆ
น้องกรขึ้นรถดิ จะตาย
ไปเร็ว
โอ้ยตะบองเพชร
โย โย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 โอ้โห
อ๋อเขาล่วง
เดี๋ยวไม่เป็นไรคิดดู
ขึ้นรถเถอะ ขึ้นรถเถอะ
ไปเลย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 ไม่ต้องห่วงผมอยากดาวแค่นี้แหละ การเอาตัวรอดเป็นลาภอันประเสริฐ
กำลังจะรอไปน้อง <laughs> โทรหามันไม่ติดอ่ะน้อง
Security Consulting. What can I do for you?
โทรไม่ได้ด้วยโอ้ my god เมื่อไหร่จะโทรหามิชนิงได้วะ โทรหาไม่ได้เลย อือหือนี่ตำรวจกันอย่างเรา
อือหือตำรวจ
ดักทุกทางเลย
โอเค
เนี่ยได้นี่
วิ่ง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 
โอ้ย
เอาจะขึ้นไหม กำ
โอ้ย กระเด็น
อ่ะ
เย้
ไปเลย
ไปดีไปดี
ผมนี่ต้องกินอาหารรอเลยทีเดียว ถ้ากินก็เท่เลย
เย้จะส่งของให้แล้วเร็วๆไว
การบริการ รถด่วนของน้องกรนี่สุดยอด ทำให้คนตกตรึง
เอา
อ้าว
ไปล่วง
เอาอีกแล้ว
เอาเลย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 
ว่าได้ โอ้โหจะถึง เหนื่อยเหมือนกัน
อันนี้ อัดอยู่ปะเนี่ยฮะ
เย้ส่งแล้วอัดอยู่ครับ
ยังน้อยเราก็ทันหรอว่า
Nice
แต่
Nice
มันยาวมากเลยนะ
ยาวมากเลยทีเดียว37นาที
เนย
37นาทีเลย
อุตส่าห์พาทุกคนหนีนะเนี่ย ทำไมกัน ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอาละ
มีใครรอนานเอาไม่ต้องละ
สงสัยคงจะจอดำอีกตามเคย เอาละครับ
โหลดอยู่เลยเนี่ย
ก็ต้องขอจบ
เวลติ้ง
ตอนที่2แต่เพียงเท่านี้นะครับ แผนลับแหกคุกนรกนะครับ บ๊ายบาย